เห็นบ่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเจออีกแล้วครับ อาศัยผมว่านอนนั่นเดี๋ยว สั่งหารที่หลัง เอาน้องไอ้ก่อน เอ้ ทั้งพูดทั้งข่าวเด้อพี่น้องเอ้ย ปวดโพดอกเนี่ย
การกินง่ายมันมันบ่แซ่บ
แม่กินยังไงพ่แซ่บนะ
เพราะว่ากินง่ายบ่แซ่บก็หากินยาก
เล่นของสูงครับ
เออ
บิ๊กแอดกับม้างั้นเนี่ย
เฮ้ย ทำทำผมนี่กินกับแก้วครับตามนี้
นี่ครับพี่น้องดอกนี้เล่นของสูงนะ กล้องเป็นอย่างวะ
อย่าไปตัดนะตัดนะ
อะไรครับลูกพี่นี่ อ่านี่เด้อพี่น้องเอ้ยเล่นของสูงเนาะเป็นยังสินะ กล้องเป็นอย่าง นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเล่นของสูงนะ
ฝากกดไลค์นะครับเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะเพื่อนนะจะบอกสูตรกันหาหน่อไม้ใต้หน่อไม้กลางคืนครับเป็นยังไงเนาะ นี่ คุณจะอยู่สูงปันใดกระสร้าง การผมมีมานะ ผมจะนำคุณลงมาให้ได้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย งานนี้บอกเลยคันเต็มตัว
ผมเคยผมเคยเนอะเออดอกฟ้าดอกดอกไม้ดอกกุหลาบดอกมะลิ
เรียบร้อยครับจบแล้วครับ อันนี้ว่าอยู่สูงๆอ่ะ นี่เป็นไหน
เจ้าอีสูงแล้วเจ้าอีสูงแล้วเด็ดนะเดียว
อย่าจื้อ นี่ นี่ครับพี่น้องครับอันนี้ว่าอยู่สูงๆอ่ะล่วง
เด็ดเดียวครับเด็ดเดียวครับ
หน่อไม้หนามเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้ไผ่เรียบเด้อ
บ่มักกินนะครับของตั้ม
ครับ
ว่าเอาไปแล้ว
มากินของสุกนะพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกเยอะครับอีก
ฝากติดตามนะพี่น้องนะพงษ์พาตลุยนะครับ ตะลุยหาแต่ของหน่อไม้หาปลาหาปูไว้สั้นนะพี่น้องเนาะ
มากินของป้าครับ
เอามาหากินแล้วมีบ่พี่ลูกพี่
มีมีให้เรา
อันนา
เดี๋ยว
ยังเห็นอยู่ดิ
มากินของป้าเจ้ามากินของ ของเก่าของบุญแหละ
ตอนนี้เวลามันก็มาฮอดประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับโอ้ สองสามสี่
ฮะ นี่บ่โอ้ย
สี่กว่าแล้วพี่น้อง
บ่
สี่สิบสามสิบห้าแล้ว
ไม่เคยงาม
สี่ทุ่มสามสิบห้านะพี่น้องนะ นี่นะครับได้มาแล้วครับ
ไม่เคยงามเที่ยวไปเถอะ
อันว่าไงมันกระแพ้ อยู่สูงมันได้ก็สอยลงมาได้คือเก่าเลยครับอย่าว่าแต่ดอกฟ้าครับ
งาน
แพ้อย่างเดียวสิสอยดอกฟ้าลงมาได้ยาก
อืม
บ่บ่อยู่สูงบ่พอดิเงินต้องเต็มกระเป๋าพร้อมนี่สอยลงมาได้
แต่เดือดฟ้า
นี่ครับดงไผ่พี่น้องเอ้ยอยู่กันสองพี่น้องเนี่ย
เออ ดอกฟ้าทำ
อ่าพี่น้องครับ
ปลาเขียวแล้วบุญแล้ว
ตรงครับพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ เพจใหม่ด้วยครับ พี่ๆครับ นี่โอเคครับตัด